วันนี้ก็ฝนตกนะครับตื่นเช้าขึ้นมาก็ฝนตกเลยนะครับ แต่ว่าคนเราถึงฝนจะตกก็ไม่หยุดทำมาหากินนะครับเราก็ต้องไปทำมาหากินเช่นเคยนะครับ ผมก็เหมือนกันครับช่วงนี้ช่วงเช้าผมก็ต้องออกปฏิบัติหน้าที่ของผมนะครับก็คือไปทำมาหากินนั่นเองนะครับผมก็ได้ถ่าย วิวที่ริมทางนะครับตามถนนนะครับที่ขณะไป ทำงานกับแม่บ้านนะครับให้แม่บ้านถ่ายคลิปให้ นะครับ ครับ ว่าเป็นไงครับมีบรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็วันนี้อึมครึมครับน่าจะตกทั้งวันนะครับวันนี้ครับผม คิดว่าน่าจะตกทั้งวัน ก็ดีเหมือนกันครับการที่ฝนตกครับมันก็ทำให้อากาศสดชื่นนะครับ ชุ่มชื่น เพราะว่ามันก็ร้อนอุดอู้มาหลายวันแล้วครับ ตกก็ตกเฉพาะตอนคืนหน่อยเดียวนะครับมีวันนี้แหละครับที่เขาตก ตอนเช้าด้วยนะนี้ด้วยไม่แน่ใจว่าจะอยู่ทั้งวันหรือเปล่าแต่ผมก็ขอภาวนาให้ตกทั้งวันนะครับ ผมก็จะพอมีรายได้บ้างนะครับ ถ้าตกทั้งวัน โอ้เห็นไหมครับถนนในสายนี้สวยมากครับมีต้นจำปาสองข้างทางสวยงามมากครับ ความสวยงามสัตว์กล้องมาทางโน้นสัตว์กล้องมาทางโน้นหน่อยทางโน้นแหละทางโน้นแหละ สวยงามมาก ก็บรรยายไปเรื่อยๆนะครับขับไปเรื่อยๆจนกว่าจะถึงที่ทำงานนะครับ แต่ฝนตกถนนลื่นทุกท่านที่ขับรถขับ ราก็คอยระมัดระวังนะครับนี่เห็นไหมอีกคันนี้เสียแล้วครับรถใหม่ๆเลยครับผม ก็อย่างนี้แหละถ้าเกิดเรา ไม่ดูแลเช็ครถก่อนออกจากบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นลมยางหม้อน้ำน้ำมันเครื่อง ระบบเบรกหลายๆสิ่งหลายๆอย่างครับ ก็ต้องให้ balance กันนะครับพร้อมที่จะใช้งานตลอดเวลานะครับ ไม่ใช่ว่าสตาร์ทติดแล้วไปอย่างเดียวครับเราไปเสียกลางทางมันเป็นภาระยุ่งยากเสียเวลาหลายๆอย่างครับผม เราต้องเตรียมพร้อมนะครับ การที่เราเช็ครถเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆแล้วครับเราต้องดูแลใส่ใจ ระบบต้องพร้อมกับในการ ใช้รถนะครับ แล้วก็คนก็ต้องพร้อมรถพร้อมแล้วคนก็ต้องพร้อมด้วยนะครับ อย่าอดหลับอดนอนนะครับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับไม่ดื่มของมึนเมานะครับในขณะขับรถ สติต้องเต็มร้อยนะครับ รถเต็มร้อยคนก็ต้องเต็มร้อยไม่ใช่ว่ารถเต็มร้อยคนไม่เต็มร้อยไม่ได้ครับต้องทุกอย่างต้องเต็มร้อยนะครับ ต้องเต็มร้อย นี่ครับ ตรงนี้จึงเป็นป่าที่เก็บเห็ดนะครับสองข้างทางเนี่ยเห็ดจะเยอะนะครับ ตรงนี้ชาวบ้านชาวช่องก็มาเก็บตรงนี้แหละครับ จากหลายพื้นที่ก็มาเก็บ นะครับ นี่ครับ ฝนรินพอดีเลยครับเหมาะสำหรับที่ผมจะทำงานนะครับเพราะผมทำงานเกี่ยวกับปัดน้ำฝนนะครับ สองข้างทางบรรยากาศก็โอเค ลุ่มรื่นนะครับขับรถขับราด้วยความระมัดระวัง ขับรถถูกกฎช่วยลดอุบัติเหตุนะครับ ผมแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ ต้องมีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางด้วยนะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมีสองอย่างครับ คือ ประมาทกับมักง่ายนะครับ ผมประมาทกับมักง่ายนี่จะเกิดนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าทำให้มันเป็นอย่างนั้น อย่าให้มันเป็นอย่างนั้นนะครับพยายาม อย่าประมาทจะมักง่ายนะครับบางทีไฟแดงยังพากันผ่าเลยครับผม ไฟเขียวแล้ววิ่งช้าช้าพอไฟแดงโอ้โหเหยียบใส่เลยครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะคนเขาคิดกลับกันหรือเปล่าไม่รู้ หรือว่าเขาบอดสีนะครับ นี่ครับนี่ก็ได้ถึงที่ทำงานผมแล้วนะครับนี่ ตรงนี้เลยครับ ที่ทำงานแล้วเนี่ยผมก็ตั้งขายอยู่ริมทางตรงนี้แหละครับผม นี่ผมมาไลฟ์สดไลฟ์อะไรก็ตรงนี้แหละนะครับผม ก็เป็นที่ทำมาหากินของผมนะตรงนี้นะครับผมก็ขายมานานแล้วนะลูกค้าก็มีแต่ลูกค้าประจำ นี่นะครับ ทางแยกนี้ก็ค่อนข้างอันตรายนะครับ หลายๆท่านต้องคอยดูนะครับ ต้องคอยดู นี่ครับ ถึงที่ทำงานของผมแล้วอันนี้นะครับผม ผมก็ขายอยู่ข้างทางนี่แหละครับ น้องควายออกมาหรือยังโอ้มาแล้วน้องควายออกมาแล้วนะครับ น้องควายออกมาแล้ว นี่ก็ถึงที่ทำงานของผมแล้ว ที่ทำมาหากินก็จุดนี้แหละครับ ครับผม นี่ มาถึงแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะกลับกล้องมาให้ดูครับว่าหน้าตาคนทำคนถ่ายเป็นยังไง นี่ครับผม นี่นะครับ คนถ่ายก็เป็นหน้าตาอย่างนี้แหละครับ นี่บรรยากาศโดยรอบนะครับ ผมบรรยากาศโดยรอบ นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการรายการไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมที่คอยให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณมากครับเชิญกดไลค์กดแชร์นะครับ ขอบคุณมากครับผม